วันนี้มาอยู่กับเราเตอร์จากทาง ASUS กันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างจากตัว ASUS ธรรมดานะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว TUF Gaming นั่นเองนะครับ ตัว TUF Gaming นะครับมันแตกต่างจากตัวเราเตอร์จาก ASUS ปกติยังไงนะครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นเห็นกันเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ในการทำเรื่องของ Port Forward อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ manage traffic ต่างๆนะครับ เช่นในกรณีที่เราเล่นเกม เราก็จะบอกว่า เอ้ย ให้เครื่องนี้ให้เล่นเกมมาก่อนเป็น priority แรกเลยนะ อันอื่นเนี่ยการ streaming หรืออะไรให้ไปไว้ที่หลังอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นจากตัว TUF Gaming นั่นเองนะครับ ดีไซน์ของเขานะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ดีไซน์ด้านหน้าอย่างที่เห็นนะครับเขาจะออกแบบดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับโดรนนะครับก็เป็นอะไรที่ดูน่าแปลกตาดีนะครับ เพราะว่าปกติผมไม่เคยเห็นเราเตอร์ที่เออมีเจาะรูเว้าอะไรอย่างนี้ มันก็ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่มาถึงผมแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ครบนะครับ พวกคู่มือคู่มือต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีมานะครับ ก็เอาเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ยโดยรวมของเราเตอร์ ASUS เนี่ยมันก็จะมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็หัวที่แถมมาก็มีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ อีกหัวหนึ่งผมใส่ไว้ในนี้แล้ว แล้วก็สายแลนหนึ่งเส้นนะฮะก็มีประมาณนี้ ตัวเครื่องนะครับมาดูกันด้านหน้าด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีโลโก้ TUF อยู่ตรงกลางเลยนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็เขียนว่า TUF Gaming ด้านบนเขียนว่า ASUS นะครับ ตรงโลโก้ของตัว TUF นะครับ ถ้ามองไปดีๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฟินระบายความร้อนนะครับ ความร้อนจะถูกออกมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านข้างนะครับ ด้านนี้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีอีกเช่นกันนะครับ ตามนี้เลย ไฟสถานะนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟจะอยู่ทางด้านล่างเนี่ยเวลาเราวางอย่างเงี้ยนะเออไฟมันจะอยู่ด้านล่างจะมองเห็นค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สังเกตที่มันสะท้อนกับพื้นเอาก็ได้นะครับ มันก็จะมองเห็นอยู่บ้างว่าไฟสถานะเป็นยังไงบ้าง เสาอากาศตัวนี้ที่ให้มานะครับก็มีทั้งหมด หก เสานะครับ ไม่สามารถถอดได้นะครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power on off ดี ซี in นะครับ แล้วก็พอร์ตแลนทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า จี ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มี ห้าจี หรือ สิบ จี นะครับ เป็น สองจุดห้า จี ล้วนๆเลยทั้งหมด สี่ พอร์ต ตัวนี้ สอง ช่องนี้นะครับ เราสามารถทำ load balance ได้นะครับ หรือว่าทำ failover ก็ได้ แล้วแต่เราเลือกนะครับว่าขา WAN เราจะใช้เป็นอะไร ถัดไปนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ Reset Switch ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมียางรองกันลื่นทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็จะมีรูหูหิ้วผนังนะครับ สอง รูนี้ด้วยกัน มาดูในหน้าของ Web Interface กันบ้างนะครับ เข้ามาถึงก็จะเห็นนะครับ ซี พี ยู ตรงนี้ก็จะเป็น Quad Core นะครับ หนึ่งจุดห้า กิก แล้วก็ RAM นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่ง กิก เหลือใช้งานประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่เห็น ถัดไปนะครับในส่วนของ เอ ไอ Mesh นะครับ ตัวนี้ก็รองรับการทำ เอ ไอ Mesh ด้วยนะครับสำหรับตัวเราเตอร์ตัวนี้ Network นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเปิด Guest Network ได้จากตรงนี้ หรือจะเปิดเป็น ไอ โอ ที ก็ได้นะครับ แนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อความเร็ว แล้วก็พวก Guest Network ต่างๆ เราสามารถตั้งได้ทางด้านขวามือ ถัดไปครับ เอ ไอ Protection นะครับ ก็จะมี เอ ไอ Protection จาก Trend Micro มาอยู่แล้วนะครับ จากทาง ASUS จะมีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ parental control parental control นะครับเราก็สามารถเปิดได้นะครับ ตั้งเวลาได้ แล้วก็ตัว AdGuard เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ลองใช้ดูก็ได้นะครับ ผมเนี่ยแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ใช้อยู่ Game Boost นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้นะครับ โหลดแอปพลิเคชัน หรือทำอะไรต่างๆ ได้จากตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ คนที่เคยใช้อยู่แล้วน่าจะไม่ยากนะครับ OpenNAT ตรงนี้นะครับ การทำ port forward ของเกมต่างๆ ก็สามารถทำได้จากตรงนี้ คุณใช้เกมอะไรก็กดได้เลย Adaptive คิว โอ เอส นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถมาตั้งได้นะครับว่าเราต้องการใช้ คิว โอ เอส ตัวไหนเนี่ยเป็น priority ที่สูงสุด Traffic Analyzer นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ยู เอส บี Application นะครับก็ยังเป็นมาตรฐานเดิมๆอยู่นะครับ ก็มีทุกมีทุกฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับจากทาง ASUS อยู่แล้ว เอ ไอ Cloud นะครับก็ตามนี้เลย ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Wireless นะครับหน้า General ก็ประมาณนี้นะครับ คุณมาสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ แล้วก็การทดสอบในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเปิดตัว เอ็ม แอล โอ ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้speed ที่ดีที่สุด ถัดไปในหัวข้อ LAN นะฮะ ก็ตามนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนหัวข้อ LAN ตรงนี้ ก็หัวข้อ WAN ตรงนี้ก็ตั้งค่า WAN ต่างๆนะครับ setting ค่าต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ Dual WAN นะครับ มากดเล่นกันดูนิดนึงจะ on นะครับ ตัวนี้ primary WAN นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า primary เป็นอะไรนะครับ แล้ว secondary เป็นอะไร การทำงานเป็น failover หรือว่า load balance นะครับ ถัดไปในหัวข้อ ดี เอ็ม ซี Zone ก็มีมาให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ Dynamic ดี เอ็น เอส มีอะไรบ้างมาดูกัน อ่า ก็ตามนี้เลยนะฮะ ไปนะครับในส่วนของ Amazon Alexa ก็มีมาให้ใช้งานตามปกติอยู่แล้วตามพื้นฐานนะครับ หัวข้อ วี พี เอ็น เปิดมาดูมีอะไรบ้าง อ่า ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ วี พี เอ็น Fusion แล้วก็ Instant Guard หัวข้อถัดไปก็เป็น Firewall นะครับ Firewall ก็มาตรฐานนะครับ สามารถใช้งานได้ก็ Max ที่ ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ หัวข้อโหมด Operation Mode นะครับ ก็มี Wireless Router Access Point Repeater Media Bridge แล้วก็ เอ ไอ Mesh Node นะครับ หัวข้อ System ต่างๆ แล้วก็ Firmware ที่ผมใช้ทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น Firmware ตัวนี้เลยนะครับ ทดสอบ speed กันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเปิด เอ็ม แอล โอ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ระยะ ห้า เมตรนะครับ speed ที่ Connect ได้อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกนะครับ ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด อัปโหลดอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ ก็ถามว่าดาวน์โหลดจริงๆบางทีมันก็ทะลุไป สองพันหนึ่ง บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะเอาค่าที่มันค่อนข้างที่จะมาตรฐานที่สุดนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถัดไปนะครับที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ก็จะเห็นว่าดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ อัปโหลดที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ สิบห้า เมตรนะครับ แปดร้อยสามสิบสาม อัปโหลดที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ที่ ยี่สิบ เมตร อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ อัปโหลดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ที่ ยี่สิบห้า เมตร จะเห็นว่าร่วงหล่นลงมาทันทีนะครับ จะเห็นว่าดาวน์โหลดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบหก ถัดไปที่ สามสิบ เมตรนะครับ ก็ดาวน์โหลดที่ หกสิบเก้า แล้วก็อัปโหลดที่ สิบสี่ นะครับ ตามนี้เลย ก็ speed นะครับที่ทำได้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ผมทดสอบ speed สูงสุดก็ได้อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับ จะไม่หลุดไปมากกว่านี้ละ ก็พยายามปิดหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็พยายามให้เขาได้ speed ที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ อย่างหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะตัวพอร์ตแลนด้วยนะครับ พอร์ตของ อาร์ เจ สิบห้า เนี้ยช่องนี้มันสูงสุดที่ สองจุดห้า จี เท่านั้นนะครับ ก็มันทำ speed ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ถามว่ามันเหมาะกับใครนะครับ แน่นอนครับว่าเหมาะสำหรับคนที่ เป็นคนชื่นชอบการเล่นเกมนะครับหรือคอเกมเมอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าในกรณีที่คุณเล่นเกมหลายๆเกมเนี่ยคุณอาจจะต้องมานั่ง forward port อะไรที่มันวุ่นวายมากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลย คุณเล่นเกมอะไรกดคลิกไปนะครับแล้วก็ให้มัน forward port ด้วยอัตโนมัติทันทีนะครับเราไม่ต้องไปนั่งหาพอร์ตว่าเกมนี้ใช้พอร์ตอะไรทำอะไรนะครับค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับตัวนี้ก็ทำมาให้เสร็จแล้วนะครับก็สำหรับว่าตัวนี้นะครับก็ราคาเนี่ยถามว่าแพงไหมนะครับก็ผมมองว่ามันก็ไม่แพง เพราะว่าตก bandwidth ละไม่ถึงบาทนะครับตัวค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ว่า bandwidth เขาก็คือมี หกพันห้าร้อย นะครับก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่ไม่แพงนะครับใครที่สนใจก็ลองหาซื้อดู